สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี นะคะก็จะมาเมาส์วันเกิดของน้อง Rikimaru กันค่ะ เนื่องจากวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นวันเกิดของน้อง Rikimaru ค่ะ บี บี จึงจะมาอัปเดตว่ามีใครอวยพรน้องบ้างนะคะ แล้วน้องมาอัพรูปอัพคลิปอะไรบ้าง ก็คือมาอัปเดตความน่ารักของน้อง เผื่อว่าแม่ๆจะคิดถึงน้องกันนะคะ มาเริ่มต้นที่ทั้งค่ายนะคะ ก็มาอัพคลิปของน้องค่ะ แคปชั่นว่า ติ๊งตอง vlog เซอร์ไพรส์วันเกิด Rikimaru ฉลองวันเกิดเวอร์ชั่นภาพและเสียงคมชัด ถ่ายไปทานอาหารไปรอคุณมารับชมนะคะ ก็เป็นคลิปที่น้องมาพูดกับแฟนๆนะคะ เป็นคลิปที่มาทำให้หายคิดถึงแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะทางค่ายก็มาอัพคลิปอวยพรของน้องๆวง INTO one อีกนะคะ แคปชั่นว่าสมาชิก INTO one อวยพรวันเกิดให้กับ INTO one Rikimaru on air แล้วหนึ่งคำที่ใช้บรรยายเขานะคะ ก็เป็นคลิปที่น้องๆวง INTO one แต่ละคนมาพูดถึงน้อง Rikimaru นะคะ มาพูดถึงแล้วก็มาอวยพรวันเกิดด้วยค่ะ ต่อไปนะคะแบรนด์ต่างๆที่น้องร่วมงานอยู่ก็มาอัพรูป Happy Birthday น้องมาอวยพรน้องกันนะคะ สุขสันต์วันเกิดซิทราน่า brand ambassador INTO one Rikimaru ไล่ตามความฝันตลอดทาง คุณออกแบบท่าเต้นเข้ามาในชีวิตของคุณ มันคือจังหวะ มันคือความรัก ขอให้คุณเปล่งประกายดั่งดวงดาวที่พราวแสง ยืนอยู่บนเวทีที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ยี่สิบแปด ปีของการเติบโตขึ้น เราทุกคนรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นความพยายามความสำเร็จของ Rikimaru สุขสันต์วันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปี ขอให้เติบโตเป็นตัวเองที่ดีที่สุด เดินบนเส้นทางที่งดงามแบบนี้ตลอดไป ยืนหยัดในตัวเองก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ นักเต้นที่ส่องแสงเปล่งประกายบนเวที INTO one Rikimaru สุขสันต์วันเกิด ปรารถนาให้คุณสุขสงบสบายใจมีความสุขในทุกๆวัน ชูป๊อกกี้แสนอร่อยขึ้นมา สุขสันต์วันเกิด INTO one Rikimaru ที่น่ารักเสมอใน INTO one ขอให้นักออกแบบท่าเต้นของเราฟื้นตัวและกลับมาโดยเร็ว ทุ่มเทให้กับทุกเวทีด้วยอารมณ์ทั้งหมดที่มี เผชิญทุกความท้าทายด้วยพลังทั้งหมดสุขสันต์วันเกิด INTO one Rikimaru ต่อไปนะคะก็จะเป็นโพสต์ที่น้องๆวง INTO one อัพลงโซเชียลนะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าน้องๆคนไหนอัพอวยพรน้อง Rikimaru บ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยที่น้อง Liuyu เลยค่ะ น้อง Liuyu ก็มาอัพรูปนะคะ แคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิด INTO one Rikimaru ทุกๆวันจะต้องมีความสุข พวกเรารอพี่กลับมานะ ส่วนน้อง Nine นะคะก็มาอัพรูปเช่นกันนะคะแคปชั่นสุขสันต์วันเกิดครับ Rikimaru ขอให้มีความสุขทานอาหารอร่อยนอนหลับได้อย่างดีร่างกายฟื้นตัวเร็วๆนะคะคิดถึงจังนะคะต่อไปน้อง Patrick นะคะก็มาอัพรูปแคปชั่นว่า Happy birthday to this bowl INTO one Rikimaru miss you นะคะขอให้พี่ Rikimaru มีความสุขมากๆครับหวังว่าทุกวันจะเป็นวันที่มีความสุขนะคะผมคิดถึงพี่จังนะคะต่อไปนะคะน้องคือก็มาอัพข้อความนะคะแคปชั่นว่า Rikimaru เซนเซวันนี้วันเกิดแล้วนะไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ INTO one จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอพวกเรายังเดินจับมือเคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันขอให้มีความสุขปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในชีวิตตลอดไปนะต่อไปน้อง Santa นะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดพี่ชายของผม INTO one Rikimaru หวังว่าพี่จะมีความสุขในทุกๆวันโดยเฉพาะวันนี้รีบหายเร็วๆนะครับต่อไปน้อง Linmo นะคะก็มาอัพข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดผู้อาวุโสริกิขอให้หายป่วยไวๆสุขภาพแข็งแรงสำคัญที่สุดมีความสุขทุกวันนะต้องจำไว้ว่าต้องทานอาหารดีๆทานเยอะๆครั้งหน้าเรามาทานเค้กก้อนใหญ่อร่อยๆด้วยกันนะส่วนน้อง Jiayuan นะคะก็มาอัพรูปแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดนะพี่ชายดูแลร่างกายดีๆนะคราวหน้าจะพาไปทานหมูชุบแป้งทอดอาหารตรงเปยนะคะก็มาอัพรูปอาหารจ้ะต่อไปนะคะน้อง AK นะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิด INTO one Rikimaru เหล่าซือมีความสุขในทุกๆวันจะต้องดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับนะคะต่อไปนะคะน้อง Rikimaru เองนะคะก็มาอัพรูปใน ไอ จี ของน้องเหมือนกันนะคะแคปชั่นว่ามันเป็นเวลานานแล้วครับผมอยากเจอกับพวกคุณมากๆคุณเป็นอย่างไรบ้างครับสุขภาพของผมกำลังจะดีขึ้นในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมผมรู้สึกมีความสุขแต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกเศร้านิดหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันกับพวกคุณผมจะหายป่วยโดยเร็วหวังว่าจะได้เจอพวกคุณเร็วๆนี้นะครับแล้วพบเจอกันใหม่ครับก็คือคิดถึงน้องมากทุกคนยิ่งน้องบอกว่าน้องใกล้จะหายป่วยแล้วก็คือแบบคิดถึงมากอยากให้กลับมาเร็วๆค่ะแล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปเต้นอีกนะคะแคปชั่นว่าขอบคุณทุกคำอวยพรจากทุกคนครับทำให้ผมตื้นตันใจมากผมมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับพวกคุณหวังว่าพวกคุณจะชอบนะครับก็คือมาเต้นเพลง Happy Birthday น่ารักๆนะคะแต่ก็ไม่อยากให้ขยับตัวมากอะเนาะเบาๆลูกเบาๆลูกเป็นไงกันบ้างคะหายคิดถึงน้อง Rikimaru บ้างหรือยังส่วนเรานะคะก็ขออวยพรน้องอีกครั้งแล้วกันนะก็ขอให้น้องหายป่วยโดยเร็วได้มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวง INTO one โดยเร็วค่ะแฟนๆคิดถึงน้องมากๆบีบีเองก็เช่นกันนะคะอยากเห็นหน้าน้อง อยากให้น้องได้มาสนุกกับเพื่อนๆเร็วๆ แต่ว่าสุขภาพของน้องก็คือสำคัญที่สุดนะ พักผ่อนให้เต็มที่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็กลับมารวมกลุ่มเร็วๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บีบีต้องขอตัวไปก่อนก็แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมาเมาส์กันใหม่ในเรื่องต่างๆนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ เราจะได้มาเมาส์ด้วยกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย